สีสันครับ โอ้อะไรมันอยู่ในหม้อ เมนูขาไก่ไต้น้ำนะครับไปเห็นเขาทำมาไปกินของเขานี่แหละเขาทำให้กิน แซ่บหลายกลับมาทำกินกับบ้านอีก อ่ะมาปรุงกันเลย มากล้องไม้ใกล้เลยครับนี่พริกแกงเราตำไว้แล้วนะครับ พริกแกงกับข่าตะไคร้กระเทียมใบมะกรูด แล้วก็หอมแดง นี่แหละครับ ใส่หลายๆยิ่งแซ่บ ซอสหอย ขวดนี้หมดชุดคู่บุญคู่บ้าน ไปเลยอย่างละหน่อยพอเดี๋ยวเค็ม ชูรส รสดี ชีวิตขาดหวานไม่ได้ พอหลายพวด แล้วก็ เต้าเจี้ยว ใส่ไปหน่อยนึงนะครับ ความหอมมันจะอยู่ตรงเต้าเจี้ยวเนี่ย ใครไม่ใส่แต่เราใส่ เพื่อความนัวนี่ครับใส่พริกไทยเข้าไปด้วย เติมความหอม คนเลยนะครับคลุกเข้าให้เข้ากัน นี่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำอีกสัก2 รอบนะครับ กินได้แล้วนะครับ ฝนก็จะมาครับเพื่อนๆสองหม้อสองน้ำแล้วนะครับ กล้องไม่ใกล้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่นี่นะครับ ใส่ใบกะเพราใส่ต้นหอมโอ้โหเห็นไหมครับ ขาเปื่อยแล้ว ควันหุยหุยกรุบกรุบใส่รวดม้วนนี่แหละ ขั้นตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปใส่ถาดกันครับ ลมก็อย่างแรงเอาครับลุย โอ้โห โอ้โหเต็มถาดอันเนี้ย วันนี้บุฟเฟ่ สีสัน อย่างยุ่ยอ่ะ ได้เวลากินแล้วครับ ขาไก่ไต้น้ำ ข้าวสวยร้อนๆ น้ำซาวข้าวก็อร่อย ยุ่ยๆ สักขา โอเค อร่อยม่อร้อง